วันนี้ดิฉันก็หยิบตัวนี้มารีวิวกันค่ะ Kathy Cosmetics นะคะ กับตัว Blush Cream Tint ค่ะ จากที่ตาได้ลองใช้เนี่ยตามีความงุนงงแล้วก็สงสัยแล้วก็แบบงงเธองงไหมฉันงงนะมากนะคะ คือสีอะติดนิ้วแบบเยอะมาก แต่ก็แอบคาดหวังเพราะว่าดิฉันก็เป็นคนที่ชอบ blush on แบบครีมมากอยู่เหมือนกัน
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับใบตากับรีวิวแบบจริงๆจังๆเลยรีวิวแบบไม่อวยเอาแบบตรงๆเลยนะคะ วันนี้ดิฉันก็หยิบตัวนี้มารีวิวกันค่ะของ Kathy Cosmetics นะคะ กับตัว Blush Cream Tint ค่ะบอกเลยว่าตัวนี้ตาซื้อมาหมดทั้ง 7 สีเลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเขาทาได้ทั้งแก้มปากแล้วก็ตาเลยเดี๋ยววันนี้ตาจะมาสวอชให้ดูทั้งทาที่แก้มแล้วก็ที่ปากนะคะ ตาอาจจะไม่ได้ทาให้ดูเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะต้องแบบล้างติดขนตาอะไรกันใหม่วุ่นวายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสวอชทั้ง 7 สีกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นสวอชทั้งหมดทั้ง 7 สีของเขาเลยเพื่อนๆถูกใจสีไหนกันบ้างนะคะส่วนตัวเนี่ยตาว่าโทนสีทำออกมาได้ดีนะสีสวยหลายๆสีเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูรีวิวอย่างละเอียดกันค่ะสำหรับตัว Cream Blush Tint ของ Kathy Cosmetics เนี่ยนะคะแพ็กเกจเนี่ยบอกเลยว่า สวย ปังแพ็กเกจเนี่ยคือสวยมากเป็นสี rose gold เงาเงานะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบใสๆคือบอกเลยว่าได้รับมาครั้งแรกตาประทับใจเรื่องแพ็กเกจมากคือแบบ ปังจริงนะคะกล่องด้านนอกเนี่ยก็สวยจริงๆนะคะกล่องกระดาษด้านนอกก็เป็นสี rose gold คือต้องยอมรับในเรื่องของแพ็กเกจเขาเลยนะทำได้ดีนะคะตัวเนื้อเนี่ยไอตาเองยังไม่ค่อยชัวร์ว่าเขาเรียกตัวเองว่าเป็นเนื้อยังไงเขาเรียกว่า blush cream tint คือก็น่าจะเป็น blush on แบบครีมหรือเปล่าเขาไม่ได้เรียกตัวเองชัดขนาดนั้นแล้วก็เป็น tint ด้วยหมายความว่าน่าจะมีสีที่มันเกาะอยู่กับพื้นผิวติดทนนานอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ตาได้ลองใช้เนี่ยตามีความงุนงงแล้วก็สงสัยแล้วก็แบบงงเธองงไหมฉันงงนะมากนะคะคือทั้งหมด7สีเนี่ยตาพบได้ว่าจะมีเนื้ออยู่2แบบนะคะจำไม่ได้ว่าสีไหนเป็นเนื้อแบบไหนแต่เนื้อแบบแรกนะคะตัวนี้นะคะเนื้อจะเป็นเหมือนเป็นฝุ่นๆนะทุกคนคือเวลาที่เราลูบๆออกมาสีมันชัดนะคะแต่มันไม่ได้เป็นครีมพูดได้อย่างชัดเจนเลยว่าไม่ใช่เนื้อครีมแล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นครีมเลยเหมือนเป็นเนื้อฝุ่นที่แน่นมากกว่าเวลาตาเอานิ้วทาเนี่ยสีติดนิ้วชัดเจนมากเลยนะแต่เวลาทาบนปากหรือทาบนแก้มสีติดน้อยคือสีอะติดนิ้วแบบเยอะมากแต่ติดบนพื้นผิวน้อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเวลาที่ตาอยากให้สีมันชัดตาก็แค่ทาเพิ่มทาเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะขึ้นแล้วก็เนื้ออีกแบบหนึ่งที่ตาเจอคือเป็นเนื้อเหมือนดินน้ำมันค่ะถ้าใครเคยใช้แป้งดินน้ำมันหรือว่าอายแชโดว์เนื้อดินน้ำมันเนี่ยจะรู้จักเลยนะคะเนี่ย มันจะเป็นแบบ ดึงๆอย่างนี้เลยทุกคนคือที่แน่ๆไม่ใช่ครีมไอตาเคยใช้ blush on เนื้อครีมมาหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์ฝรั่งแบรนด์เกาหลีซึ่งเนื้อแบบนี้ถามว่าอ้าวแล้วมีปัญหากับการที่เขาเนื้อแห้งไปหรือว่าเนื้อดินน้ำมันไหมก็ไม่มีปัญหาแต่แค่มันงงนิดนึงว่าฉันซื้อมา7สีแล้วเนื้อแต่ละสีเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันโดยส่วนมากมันจะเป็นเนื้อแบบดินน้ำมันซะเยอะกว่านะไอตาไม่แน่ใจว่าสีนี้มันต้องเป็นเนื้อแบบนี้อะไรเราก็ไม่รู้อะแต่แค่ว่ามันรู้สึกว่า ทำไมเนื้อมันไม่เหมือนกันวะ มันเป็นคนละรุ่นหรือไงมันก็คือรุ่นเดียวกันแต่ว่าไอตารู้สึกว่าเนื้อแบบดินน้ำมันน่ะมันสีติดบนผิวแล้วก็บนริมฝีปากได้มากกว่าสีมันชัดกว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนื้อทั้งสองแบบเนี่ยเนื้อค่อนข้างแห้งนะคะคือด้วยความที่เรานึกถึง blush on แบบครีมเราจะนึกถึงความฉ่ำนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเอาเนื้อแห้งอ่ะเราก็ไปใช้ blush on แบบฝุ่นก็ได้แล้วพอเวลาลงบนปากเนี่ยมันค่อนข้างแห้งสังเกตดูว่าสวอตทุกๆสีปากไอตาจะเป็นเนื้อแบบสไตล์ matte แล้วสีจะบางมาก ถามว่าทาบนปากได้ไหมได้ แต่มันสวยเหมือนลิปสติกไหมไม่ ถ้าเกิดจะเอาให้สวยเหมือนลิปสติกอะต้องทาย้ำย้ำย้ำแล้วไอ้ตาก็ย้ำหลายรอบแล้วบางสีที่มันบางมากๆเนี่ยก็ย้ำหลายรอบจนกว่ามันจะชัดขณะที่คุณเห็นในสวอตแต่มันก็ยังไม่ชัดเท่าเนื้อลิปสติกอยู่ดี แต่ข้อดีของมันคือด้วยความที่สีมันบางนะคะ ก็น่าจะถูกใจกับคนที่แต่งหน้าเบาๆ คนที่เกิดมาสวยอยู่แล้ว ผิวสวยอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ริมฝีปากเป็นสีอ่อน สีซีดแล้วอยากจะเติมสีให้ริมฝีปาก แต่ถ้าใครริมฝีปากคล้ำไอตาก็มองว่ามันไม่ค่อย เพราะว่าอย่างไอตาใช้เองเนี่ย มันก็ยังมีความแบบสีเพี้ยนหรือว่าสีไหนที่มันเป็นเนื้อบางมากๆอ่ะ มันก็ทาแล้วมันดูไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่ามันทาได้ไหมได้ คุณอยากจะเอาไปทาตรงไหนก็ได้ แต่สวยไหมก็ไม่เต็มที่อ่ะ คือมันแบบไม่สุดไปสักทางเลยทีเดียว ไอตาคิดว่าถ้าคนที่ปากแห้งเนี่ยทาแล้วไม่น่าจะรอด น่าจะตุบ เพราะว่าไอตาเองอ่ะเป็นคนที่ปากแห้งประมาณหนึ่ง แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าลอกมากนะคะ ขนาดว่าไอตาทาแล้วอ่ะ มันไปย้ำความแห้งของปากให้มันเป็นเส้นๆขุยๆ อันนี้โดยเฉพาะสีที่เป็นสีอ่อนๆนะคะ ถ้ามันเป็นสีเข้มๆเวลาเราทา มันจะไม่เห็นรายละเอียดขนาดนั้น และถ้าเป็นสีอ่อนๆมันจะแบบ ทาแล้วมันเป็นคราบไม่โอเคมาก ไม่โอเคอะค่ะ ไอตาเนี่ยได้ของแถมมานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้เลย ของแถมเขาคือซื้อ 2 อันได้กระเป๋า 1 ใบแต่ซื้อมา7สีตาเลยได้กระเป๋ามา 3 ใบค่ะ แต่ขอชมว่ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยน่ารักนะคะ สวย material เนี่ยเป็นผ้านะคะ แล้วก็มีความเป็นสีแบบโฮโลแกรมนะคะ ดูน่ารักมาก แล้วก็เขียนว่า Katie Enjoy Beauty น่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าดีไซน์ของมันเนี่ยจะแปลกๆนิดนึง คือมันเป็นเปิดแบบนี้ แล้วก็ตรงตูดเนี่ยมันก็จะเปิดได้แล้วก็ใส่ของได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเอา หล่นไปแล้วนั่นไงนี่แหละ เป็นสิ่งที่ตาเจอนะคะ เช่น อุ้ยเดี๋ยวฉันเอาแปรงมาใส่ตรงตูดดีกว่า เพราะว่าตรงตูดมันจะเป็นแบบว่าที่ใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นรูเสียบช่องเสียบเดี๋ยวฉันเอาพวกลิปสติกรองพื้นใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วถ้าเกิดฉันเปิดตรงนี้ฉันจะหยิบของอุ้ยฉันลืมหยิบแปรงฉันเปิดตรงนี้ความพรวดของหล่นแน่นอน ก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารักดี แต่มันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ จริงๆก็ทำแค่แบบว่ารูเดียวไปเลยก็ได้ แล้วก็ตาได้แปรงมาด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าแปรงแบบกามเทพน้อยอะไรของเขาไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แปรงน่ารักมาก ซึ่งไอตาเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีกับแปรงของแบรนด์ Kathy Cosmetics มาก รอบก่อนที่รีวิวแป้งทิ้นไปแปรงทำได้ดีมาก รอบนี้มาก็คาดหวังเรื่องแปรงนะคะ แต่รอบนี้มารู้สึกว่าแปรงทำได้ดีแต่ไม่ตอบโจทย์กับ blush on ของเขานะคะ ด้วยความที่หัวเขาเนี่ยจะมีความค่อนข้างแบนนะคะ มันจะไม่เป็นพุ่มกลมๆนะคะทำให้เวลาที่ตาปัดเนี่ย เวลาจิ้มลงไปปุ๊บ มันเป็นก้อน มันเป็นจุๆ รู้สึกว่าอยากให้มันฟุ้งนิดหน่อยเพื่อที่เวลาเราปัดสีลงบนผิวเนี่ยนะคะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนๆกลมๆ มันก็เลยทำให้แบบอุ๊ยเป็นก้อนฉันก็เลยต้องปัดปัดปัดแล้วด้วยความที่หัวมันเล็กอะค่ะ เนื้อสีมันเลยไม่ฟุ้งกระจาย มันเลยค่อนข้างแบบเกลี่ยยากนิดนึงนะคะแต่ว่ามันเป็นหัวทรงที่มันไม่ค่อยเหมาะกับการปัดแก้มสักเท่าไหร่ แต่ว่าขนแปรงเนี่ยเขาก็ นุ่มดีรู้สึกว่ามันไม่ระคายเคืองไปกับผิวดี อยากจะให้ปรับเปลี่ยนตรงทรง แล้วก็ความเป็นพุ่มความฟูอะไรเงี้ยเพราะว่าแปรงปัดแก้ม blush on เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเนื้อแน่นค่ะ มันไม่ใช่แปรงที่เอาไว้เก็บพวกรองพื้นหรือพวกแบบอะไรแบบนั้น มันอยากจะให้มันแบบมีความฟุ้งมากขึ้น แต่ว่ามันก็ใช้ได้แบบประมาณหนึ่งใช้ได้ดีกว่าใช้นิ้ว เพราะอาจารย์รู้สึกว่าการที่อาจารย์แบบแตะแบบนี้แล้วก็มันเนี้ยมันไม่ค่อยติดผิวแก้ม สีมันไปติดบนนิ้วมากกว่านะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเขาขายอยู่ที่ราคาชิ้นละ 690 บาทแต่มองว่ามันเป็นราคาที่มันแบบไม่ได้ถูกมาก โอเค มันไม่ได้แพงเท่า counter brand เนาะ แต่มันก็ไม่ถูกเลยทีเดียวนะ แต่ก็แอบคาดหวังเพราะว่าดิฉันก็เป็นคนที่ชอบ blush on แบบครีมมากอยู่เหมือนกัน ลองใช้มาหลายแบรนด์มาก พอมาเจอตัวนี้ก็รู้สึกแอบงงงวยกับเนื้อเขาเหมือนกันว่าเออเป็นเนื้อสไตล์ดินน้ำมัน บางอันก็เป็นเหมือนแห้งๆ แต่ก็จะไม่แห้ง แต่ก็แห้งๆอะไรเงี้ย แต่ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าสีเนี่ยต้องยอมรับว่าทำสีออกมาได้ดี เพราะว่ามีโทนสีที่เป็นออกตุ่นๆ ออกชมพูตุ่น ออกนูดตุ่นอะไรเงี้ยออกมาสวยมากแล้วแต่รู้สึกว่าพอมาอยู่บนผิวเรา ซึ่งเราผิวเข้มผิวออกเหลืองเนี่ย มันก็ทำให้ขับให้ผิวเราดูสว่าง จะมีสีที่เป็นสีส้มนั่นแหละอาจารย์รู้สึกว่ามันจะแบบแปลกๆนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่ส้มติ่งแดง ไม่ใช่ส้มติ่งน้ำตาล แต่มันเป็นส้มติ่งเหลืองอาจารย์รู้สึกว่าปัดลงบนผิวมันแปลกๆนิดนึง แต่มันอาจจะใช้ได้ในกรณีที่แบบว่าเราเอาไปผสมสีหรือว่าแต่งหน้าแนวแฟชั่นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นในตาตาก็คงจะไม่ใช้สีนั้น สีที่ตาชอบเนี่ยจะมีสีเบอร์ 5 กับเบอร์ 7 นะคะ เป็นสีที่ตารู้สึกว่านัวๆตุ่นๆทาแล้วมันแบบ everyday look แล้วก็สีผิวอย่างไอตาเนี่ยทาได้สวยดี ถ้าใครที่ผิวพอๆกับไอตาเนี่ยน่าจะชอบเบอร์ 5 กับเบอร์ 7 จะสวยนะคะ อย่างที่อยู่บนปากตาเนี่ยก็จะเป็นสีเบอร์ 7 นะคะ มันจะออกแบบนูดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไอตาจะขอใช้สีเบอร์ 6 นะคะ สี Naughty ซึ่งเป็นสีที่แบบแดงมาก มาขอทาเป็นข้างในนิดนึงแต่รู้สึกว่าถ้าเราทาสีที่มันแดงข้างในมันน่าจะสวยดี แต่ว่านี่ก็แอบแห้งอยู่นะ นี่ก็ให้เห็นอยู่นะว่าปากมันเป็นเส้นๆแห้งๆ พอเอาผสมกันแล้วสวยนะ เป็น ombre สวยๆ แต่เนื้อก็ยังแห้งอยู่ โดยรวมเลยนะ แต่ว่าเนื้อโดยรวมมันค่อนข้างแห้ง ทาแก้มได้สวยอาจจะเกลี่ยยากนิดนึง แต่ทาปากก็คือได้แบบกรุบๆ ไม่ได้สวยเท่าพวกลิปสติกหรืออะไรมากมาย แต่ก็ถ้าถามว่าทาได้ไหมก็ทาได้นี่ก็เป็นความคิดเห็นของไอตาเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆใช้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ไอตาก็รีวิวตรงไปตรงมาอย่างที่ไอตาคิดเนาะ ยังไงก็อย่าโกรธกัน อย่าเคืองกันนะคะ ถ้าความคิดเห็นของไอตาอาจจะไม่ถูกใจกับความคิดเห็นของใครบางคนนะ ก็หวังว่าจะชอบกัน คอมเมนต์บอกกันได้ว่าใครใช้แล้วดี ใครใช้แล้วไม่ดี ใครใช้แล้วเป็นยังไง หรือว่าไอตาอาจจะใช้ผิดวิธีหรือเปล่าที่แบบทำไมมันรู้สึกมันแห้งจังอะไรเงี้ย ก็แนะนำกันได้นะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You Wanted her, so just give me what I deserve.